สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกๆคนนะครับ ก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผม ไปซื้อของเก่านะครับทีวีเก่านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าพัดลมเก่าเก่าจริงๆนะครับไม่ครบนะครับท่านผู้ชมตามสภาพเลยนะครับ นี่ครับก็กำลังขนลงจากรถนะครับนี่ครับ ก็มีตู้เย็นเก่าเครื่องซักผ้าเก่านะครับท่านผู้ชม พัดลมที่ผมซื้อมาวันนี้ครับก็ต่อจากที่ผมไปซื้อนะครับ นี่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชมนี่พัดลมสภาพที่ผมซื้อมามีอะไรครับ ก็มีแต่ฝาครอบหลังครับไม่มีฝาหน้าครับท่านผู้ชมแล้วจะให้ผมซ่อมยังไงครับซ่อมไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ครบนะครับถ้าครบนะครับตัวครบก็มีไม่กี่ตัวครับท่านผู้ชม ทุกคนเห็นไหมครับก็มีแบบนี้ครับถ้ามีแบบนี้สภาพแบบนี้ครับก็สามารถซ่อมได้ครับฝาครอบนี่ครับ ฝาครอบพัดลมนะครับนี่ครับฝาครอบเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ ก็ซ่อมได้นะครับนี่ครับแบบนี้ หนึ่งเครื่องครับ ที่ซ่อมได้สภาพที่สวยงาม นี่ครับสภาพนี้ครับสภาพนี้ก็พอซ่อมได้นะครับก็เปลี่ยนมอเตอร์ครับ นี่ครับก็ใช้งานได้นะครับนี่ครับถ้าไม่แรงนะครับ ไม่ แต่ผมก็ต้องมา ต่อสายอีกครับท่านผู้ชมนี่ครับเขาตัดสายเอาสายไฟหมดเลยแล้วจะให้ผมซ่อม ก็ต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โยนไปหัวหน้าตบ โอ้โหฟังหัวนี่ครับที่เก็บพัดลมของผมนะครับ ส่วนนี้ ผมแกะไปแล้วนะครับที่ผมเคยลงคลิป นะครับ 2-3 วันนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็ไลฟ์สดนะครับแกะพัดลมถ้าผมไม่แกะนะครับ ถ้าผมมา ซ่อม ไม่มีอะไรเปลี่ยนก็คงจะกองท่วมหัวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ต้อง เอาออกนะครับนี่ครับ พัดลม ที่ผมซื้อมาวันนี้ ฝาหน้าครบมีไม่กี่เครื่องนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีน้อยมากที่จะ ครบนะครับ ครับพา ทุกๆคนดู ครับพัดลม ผมคิดว่า ไม่มีใครอยากซ่อมนะครับ ก็เป็นหน้าของ อาตาลินี่ครับ ทุกคน นี้ก็เก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับ นี่ครับชุดอะไหล่ของผม นี่คือชุดอะไหล่ มีอะไรบ้างครับมีฝา ครอบหน้านะครับ หรือฝาปิดหน้าพัดลม นี่ครับ เราก็จะแยกไว้ตรงนี้นะครับ ที่เก็บพัดลมผมนี่ครับ เป็นพัดลมมือสองนะครับ พัดลมเก่า เก่าจริงเสียแล้ว นะครับถ้าแกะชั่งกิโลขายก็คงไม่คุ้มนะครับ ซื้อมา 20 บาทก็ยังไม่คุ้มนะครับนี่ครับขาดทุน นี่ครับมีแต่พัดลมโลมิเนียมล้วนๆทั้งนั้น ครับไม่มีทองแดงนะครับ ทองแดงมีน้อยครับมีไม่กี่ตัวนะครับถ้าประสบการณ์ที่ผมเคยแกะผมดูผมก็รู้แล้วนะครับไม่ต้องแกะนะครับนี่ครับ บนรถ พัดลมขนลงหมดแล้วนะครับ นี่ครับ พัดลมก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับ กดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ